โย่
มาเรากลับบ้านกัน
ปาเรากลับบ้านเรากลับบ้านเถอะนะ
มามาทำไมที่นี่มืดจังเลย
นี่ไม่มีใครได้พกร่มมาเลยเหรอครับ ฝนมันตกนะเนี่ย
นั่นสิ
รีบวิ่งเข้าบ้านเร็ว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 วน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 มาเลย
เจอขวานไหม
ทำความสะอาดห้องครัว
อืม
ในห้องครัวครับ
นี่ไง นี่ไง
อ๋อนี่ <laughs> หลงบ้าน ใครกินพิซซ่าทิ้งไว้เนี่ย สตางค์ทำอีกแล้วนะ กินพิซซ่าทิ้งไว้อีกแล้ว
อืม
หมดยังครับ
นี่บ้านของเราเหรอ
ใช่ใช่ทำไมพวกเราสกปรกกันขนาดนี้นะ
คนนั่นไหนเขาเออเอ้ยเข้ามา
เออเออเดี๋ยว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 
เมื่อกี้ อะไรอ่ะ
เออชะลายด้วยดีจังเลยเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม้กางเขน
ฮะ
ล้างจานฝากล้างด้วยโอ้ย
ช่วยด้วยกูเกือบติดตรงซอกประตูแล้ว
อืม ดีมาก ดีมาก
ฮะ
เฮ้ยน้องนัท
ครับโอ้โหเดี๋ยวนะปิดตู้เย็นได้ไหม
เห็นได้ยินได้ไหม
ไม่ไม่กลัวปิดดิเห็นไหมออกมาได้
อืม
ไม่ยอมติดกับดักเดิมๆหรอก Let's going inside ไปออกไปนอกไม่ใช่สิพาหมาเข้ามา
เฮ้ย นี่ห้องนอนจอง
โยโจอี้หมาน้อยแสนน่ารัก
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเตะหมา
ปิดประตูด้วย
จุดจุดจุดเรานอนกันเลยไหม
ก็ได้อะ
อันนี้ห้องนอนผมนะ
นี่ของผม
เดี๋ยวนะล้างหน้าก่อน
แต่ของคน คนออกไป มาห้องคนอื่นทำไม ออกไปเลย
นะครับงั้นผมมีมารยาทปิดประตูให้ด้วยเอา
คุณก็ออกไปด้วยดิ
นี่อันนี้ห้องผมนะนี่ห้องน้ำคุณสตางค์จะนอนไหนครับผมนอนนู่น
เออ
มันมีห้องชั้นใต้ดินเนี่ย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นกับโจอี้น่ะ
โจอี้แล้วลูกบอลเหรอ
หาลูกบอลของโจอี้โจอี้เอาลูกบอลวางอะไรข้างนอกหรือเปล่าโจอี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 
ไม่เห็นนะ
เอ๊คุณตังข้าไปไว้ไหนหรือเปล่าครับ เอ้า
อะ
เจอตรงไหน คุณอ๋อ ใครพาไปเล่นด้านล่างอะนะ
นี่ห้องรถ ล้างเสื้อผ้า เอ้ย ซักเสื้อผ้า
ทำความ ทำความสะอาด clean up ปิดประตูก่อนเพื่อความมีมารยาทเอ้ยเดี๋ยวจะปิดประตูทำไมเดี๋ยววิ่งยาก เอ้าเก็บเสื้อผ้าได้แค่เดียวเหรอแย่มาก โหทำไมอยู่ดีเสื้อผ้าเต็มเลยเนี่ย
อย่าบังสิ ใครถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย
ไม่มีมารยาท
น้องนัทแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเราเก็บเสื้อผ้าทุกอันแล้วทำไมมันเป็นสีขาวหมดเลยอะครับ สงสัยอย่างหนึ่ง
นั่น นั่นสิ
เสื้อติดบั๊ก
ใช่
<laughs>
อืม
เอ้าหมดแล้วเหรอแล้วที่ผมถืออยู่นี่คืออะไรอะ เอ้า
อ๋อ
เอ้าฮะ
สามหรือเปล่าครับ
เกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเสื้อ
เฮ้ยคนออกไป คนออกไป คนไป ในในห้องนอน เปลี่ยน เสร็จฮะ
มาเลยจ้า
อ๋อนี่ไง ทำอะไรของคุณเนี่ย
อ้าวเปลี่ยนเสื้อคนเดียวนี่เปลี่ยนเสื้อหมดเลยเนี่ย
อ๋อ อ่ะ นอนแล้ว
นอนแหละมาใครนอนก่อนโอ้โหเตียงนี้จะนอนไงมาใครได้ก่อนนะมาดูกันนอนก่อนได้เปรียบเมะ
นอนกันหมดเลยนี่
นอนทับกัน เฮ้ย
อุ้ยแรงนะตำรวจ
อย่ามาพูดโง่ๆนะ มันไม่มีปีศาจอยู่จริงหรอก
เอ้ยอะไรข้างหลัง ทำไม
ฮะแค่นี้เหรอจะทำให้ผมกลัว
อะไร
มีคน เออกินหมาเลย ลงห้องใต้ดินเหรอเออใช่ใช่น่าใช่แหละปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยตะวัน
เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่เหมือนเราต้องโทรหาตำรวจอีกทีนึงนะ ใช่ปะ
ไหนโทร
ใช่ต้องโทรหาตำรวจอีกทีนึง
โทรไม่ได้
แต่โทรศัพท์อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ไง
ต้องเดินไปหามันจริงดิ หรือว่าเราออกจากบ้านได้เลย อะไรเป็นเป็นไงเป็นกันวะเดินไปหาแล้วกัน เย็ดเป็ดเย็ดผมตายแน่เพื่อผมตาย
อ้า คุณตายโง่
ตายโง่อะไรไม่งั้นเกมไม่ดำเนินเรื่องหรอกเออ
เลยแค่สองชีวิตแล้วคุณตัง มันอยู่ข้างนอก มีประหลาดล็อกคนไว้หาทางออก ทางออก อืม อะไรเนี่ย ได้ไหมได้ไหม หาทางออก ฮะ ทำอะไรอะ อ๋อนี่ไง แฉลงเจแฉลง เป็นไงเป็นกันนะ ลอง อะไร เอ้ยโจอี้เหรอ คุณทำอะไรโจอี้ เปิดสิ เปิดไงอะ หาของ หาของหา อะไรเนี่ย อะไร ไม่ได้แล้วไม่ได้ เว้ยเอาเอา ไอ้โจอี้หาโจอี้เอ้ยเลือด ไอ้เลือด โจอี้ วิ่งหนีซ่อน เอ่อซ่อน <coughs> ซ่อนเหรอ เลือก ซ่อน เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยลืมไปว่ามันเป็นผีนี่หว่า ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพิ่มเติม เอ๊ะ เพื่อได้รับข่าวสารเพิ่มเติม บายดีครับ